กินรสจัดทานอาหารเสร็จคือนอนเลยให้เราเป็นเหมือนกรดไหลย้อน นอนราบแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้เลย มันเหมือนมีก้อนอะไรมันจุกอยู่ตรงคอ คนที่เป็นอยากจะให้มาลองใช้จะได้ไม่ทุกข์ทรมานเหมือนผม อาการผมคือผะอืดผะอม แล้วก็จุกเสียดแน่นกินอะไรไม่ย่อยเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงคอ ก็กินไม่ได้ แล้วทำให้ผมอ้วกแสบท้อง จุกหน้าอก เลอขมเปรี้ยวเป็นมาประมาณปีกว่า กังวลว่าเอ๊ะเราเป็นโรคกระเพาะหรือเราจะเป็นมะเร็งลำไส้เพราะว่าพะวงก็เลยไปหาหมอเป็นกรดไหลย้อนก็เอายาของโรงพยาบาลเนี่ยทานก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็เลยมาลองใช้ของGRD กินเข้าไปเม็ดแรก 20 นาที ผมก็มีความรู้สึกว่าเลอออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนสมุนไพรกลิ่นหอมแล้วก็มันก็จะเบาลง คือที่จุกอะไรๆพวกนี้มันก็จะหาย กินมาจนณปัจจุบันนี้ถึงณวันนี้ไม่มีอาการจุกเสียดแน่นอะไรไม่มีแล้ว ความรู้สึกเรา 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ดีขึ้น ไม่มีอาการนั้นเกิดขึ้นมา ผมก็มากินอาหารได้ปกติตามที่เราชอบ ความสุขมากครับ ลมที่ผายลมหรืออะไรยังไงก็กลับมาปกติ การถ่ายก็ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วก็ถ่ายปกติ ทุกทีจะต้องนอนสูง ทีนี้ผมนอนแบบปกติราบธรรมดาก็อยากจะให้คนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อน มาลองใช้ตัว GRD ของเขาดีจริงมั่นใจ